ร่างกายของเรานี้ เป็นเหมือนกับหุ่น เป็นตัวทุกขธาตุ แม้เราจะพากัน ป้อยอเลี้ยงดู เสียข้าวของเงินทอง ไปมากสักเพียงไร มันก็ไม่อยู่กับเรา ในที่สุด ก็ต้องกลายเป็นขี้เถ้าจมดิน กันหมด ส่วนใจที่เป็นตัวจริงของเรานี้ เรากลับไม่ค่อยที่จะได้เลี้ยง ดู อะไรมันเลย เหตุนี้ พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าคนเหล่านั้น ยังพากัน หลงงมงายอยู่กันมากนัก ตัวจริงของตน นั้นกลับมองไม่เห็น ไปมองเห็นอยู่แต่ตัวหลอก ซึ่งจะเปรียบแล้ว ก็เหมือนกับลิง ที่มองเห็นเงาของตนเองในกระจก แล้วสำคัญว่าเป็นเจ้าลิงอีกตัวหนึ่ง ก็แลบลิ้นปิ้นตา ใส่เงาของตนเอง หลอกกันไปหลอกกันมา ในที่สุด ก็เหนื่อยเปล่า ตัวจริงของเรานี้ ก็ได้แก่จิต ตัวหนึ่ง ส่วนร่างกายนั้นเป็นเพียงตัวหลอก ตัวหลอกนี้ ถึงแม้จะสวมมงกุฎ หรือชฎา ให้มันวิเศษวิโสเพียงใด มันก็จะเป็นของมันเท่านี้แหละ คือเกิดมาแล้วก็ต้องแก่ แล้วก็ต้องเจ็บแล้วก็ต้องตาย ถึงเราจะบำรุงบำเรอ มันสักเท่าไหร่ มันก็ไม่อยู่กับเรา ถึงใครจะมีความรู้ มีการศึกษา สำเร็จวิชา ขั้นสูง มาจากไหนก็ตาม มันก็เป็นของมันอยู่เท่านี้ ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ เหตุนั้น ผู้มีปัญญา ท่านจึงมาใฝ่ใจ ในสิ่งที่มีสาระ คือตัวที่รับผิดชอบในสิ่งทั้งหลาย นั่นก็คือ ได้แก่ดวงจิตของเรา นี้เอง ส่วนร่างกาย มิได้รับผิดชอบในบุญในบาป ในสิ่งใดเลย เช่นเราไปลักขโมย สิ่งของต่างๆของเขา ไปทำร้ายร่างกาย ก็หาไปตกนรกไม่ หรือจะสร้างความดีอย่างใด ร่างกาย ก็ไม่ไปสวรรค์ แต่ตัวจิต ซึ่งเรามองไม่เห็นนี่แหละเป็นผู้ไป อาการที่มันไปนั้น เรามองไม่เห็นด้วยตา แต่มันเปลี่ยนสถานที่ ย้ายที่ได้ เช่น จะไปสุคติหรือทุคติ มันก็เลือก จิตใจทั้งสิ้น เหตุนั้น บุคคลที่ได้ฝึกหัดอบรมจิตใจ ให้มีธรรมะ จึงเรียกว่า รักตนของตน ใครไม่ฝึกหัดจิตใจ เรียกว่า เป็นผู้อยู่ในที่มืด คืออวิชชานั่นเอง